เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 โรงเรียนกองบินโคกกระเทียมได้จัดงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ทั้งนี้เพื่อนำรายได้มาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับความอนุเคราะห์จากนาวาอากาศเอกนฤพล จักรกลม ผู้บังคับการกองบิน2และท่าน พูลสวัสดิ์ถือคง นายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงามให้ความอนุเคราะห์ในการจัดงาน
ครวญครางดังคนช้ำใจเรื่อยไปทุกครา บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฝนจึงหลั่งไหลคล้ายดังน้ำตา เจ็บปวดสิ่งใด บอกหน่อยเถิดนา ลมพัดพาน้ำตาฟ้ามาจากไหน หรือแสงตะวันได้พลันจากลาฟ้าจึงมืดไป เหมือนรักจากไกลแล้วไม่กลับคืนฉันยืนเดียวดายยามฝนพรำครั้งใด มองคล้ายดังน้ำตา เตือนว่าเธอร้างลาฉันไปหัวใจร้าวราน บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฉันทำอะไรให้เธอเลิกรา บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยเถิดนา คืนรักคืนเวลาฉันมาได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฝนจึงหลั่งไหลคล้ายดังน้ำตา เจ็บปวดสิ่งใด บอกหน่อยเถิดนา ลมพัดพาน้ำตาฟ้ามาจากไหน หรือแสงตะวันได้พลันจากลาฟ้าจึงมืดไป เหมือนรักจากไกลแล้วไม่กลับคืนฉันยืนเดียวดาย ยามฝนพรำครั้งใด มองคล้ายดังน้ำตา เตือนว่าเธอร้างลาฉันไปหัวใจร้าวราน บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฉันทำอะไรให้เธอเลิกรา บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยเถิดนา คืนรักคืนเวลาฉันมาได้ไหม ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลม
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทา นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลวิธิโน นะโม มัตติยาลัตถสะรัตนัตยสสาธุกัง นะโมมกติทัสสะตัสสะวะตุตยสติ นะโมการปปาเวนะวิกัจฉันตุปัตตวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพดา นะโมการัสสเตเชนะวิติมิโหมิเตชวา เสวนาจะปาทานังปัณฑิตานันจะเสวนา โอชาจะโภชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวะโสจา โภเวตสัตปุญญาตา มาตาสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง วาหุตาจังจติปัญจาวินโยจัสุติติโต โสภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิโตอุปาทานังพุทธทารัสสังโฆ อานาตุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจายาตกานันจะสังโฆ อา นาวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง ปา มาจาปานาจะสัญญโม อาปามาโรจะธัมเมโต เอตัมมังคลมุตตมัง กาลโวจะนิวาโตจา สันโตทิจะปตัญญุตา กาเลนะธัมมะสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะทัสสะทาสมนานังจะทัสสนัง กา เลนะธัมมะสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตาโคจะพระมจริยัญจา อริยสัจจานัสนัง เนบานาสติกิริยาตาเอตัมมังคลมุตตมัง โพธาสโลกธรรมเม ยติ ตังยัตตนะกัมปติ อาโสกังวิรยังเขตังเอตัมมังคลมุตตมัง เอ ตังดิสานิกัตตวานา
เสนอ ไม่นายไม่หนี หวังดีรักเดียวแด่เธอ เสน่ห์บำเรอ ตลอดชีวิตเอ่ย เมื่อในวันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ เพราะเธอยังห่วงใยมาหากัน อยากขอบคุณจริงๆที่เห็นความสำคัญ และรู้ว่าฉันยังเฝ้ารอเธอ ทุกๆอย่างจึงดูสดใส ที่ในวันนี้ฉันมีเธออยู่ อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกัน สักที
ผมรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางโรงเรียนกองบินโคกกระเทียมให้เกียรติผม มาเป็นประธานในการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ให้กับโรงเรียนกองบินโคกกระเทียมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งการจัดกองผ้าป่าเพื่อการศึกษาเกิดจากความเห็นชอบ ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ประสงค์ที่จะจัดให้มีการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ หลายประการด้วยกันคือ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพเพื่อรอการรองรับนักเรียนในปีการศึกษา 2555 เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ในการให้การศึกษากับหลานของท่าน เพื่อเป็นการปรับปรุง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องคอมพิวเตอร์ ชุมนุมดนตรีไทย และอาคารสถานที่ ดังนั้นจึงขอขอบคุณทุกท่านที่มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธา เพื่อให้
ให้ฉันได้มีวัน ที่ดี อบอุ่นอย่างนี้ นานๆได้ไหม อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะได้มาสักที